ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ครับ ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศ ควันหลงจากการลอยกระทงนะครับ แล้วก็เป็นช่วง ควันหลงจากการ เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็เป็นงานบุญกฐินนะครับ ก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับ อีกหนึ่งประเพณีนะครับ หลังจากการออกพรรษานะครับ ก็จะมีเป็นงานบุญกฐินนะครับ งานตักบาตรเทโวนะครับ ประเพณีตามฮีต 12 คอง 14 นะครับ ครับวันนี้นะครับ ร้านต้นกระแพงดีไซน์ มานำเสนองานนะครับ การตัดพาร์ทวูด หนา 5 มิลนะครับ อันนี้เป็นการตัดเป็นโลโก้นะครับ ร้านชบา 5 แยกนะครับ ร้านชบา 5 แยกนะครับ เดชอุดมนะครับ เป็นร้าน อาหารเครื่องดื่มนะครับ ยักษ์ใหญ่ในอำเภอเดชอุดมนะครับ หลายท่านก็คงรู้จักดีนะครับ ถ้าอยู่ในอำเภอเดชอุดมนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางร้านนะครับ ให้ตัดตัวอักษรนะครับ เป็นป้าย ชื่อร้านนะครับ แล้วก็เช็คอินนะครับ ตอนนี้เรารับตัดงาน อันนี้เป็นการตัดตัวอักษร 2 ชั้นนะครับ มีชั้นรองพื้นข้างล่าง แล้วก็เป็นตัวอักษรนะครับ ร้านชบา 5 แยกนะครับผม นะครับ โดยเรา ทำงานด้วยระบบ CNC นะครับ ในการตัดงานนะครับผม นะครับก่อน confirm งานนะครับ เราก็จะออกแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ว่า ต้องการรูปแบบไหนนะครับ ทั้งการสะกดตัวอักษร รูปแบบตัวอักษร ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ การวางตำแหน่งต่างๆนะครับ เมื่อลูกค้า confirm งานแล้วนะครับ ว่าแบบตรงกันแล้วนะครับ เราค่อยตัดนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้า จะได้ตรวจงานแล้วก็ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก่อนเราลงงานจริงนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ เนื่องจากงานแต่ละชิ้นนะครับ เป็นงานที่ มีคุณค่าและมีคุณค่า ราคาสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานอย่างระมัดระวังนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นการ confirm ลูกค้าสำคัญนะครับ ในการ control ก่อนโอเคในการตัดงานนะครับ อันนี้เราก็มานำเสนอการตัดงานด้วยเครื่อง CNC ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำคอนเทนต์ใน YouTube นะครับ ต่อไปว่า เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปทำในขั้นตอนต่อไปอย่างไรนะครับ กดติดตามในขั้นตอนต่อไปนะครับ